จากกระแสในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนอาจได้ยินชื่อของน้องมิลลิข้าวเหนียวมะม่วง และคำว่า Soft Power ที่ทุกคนเนี่ยพูดจนเป็นกระแสติดแฮชแท็กใน Twitter รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆ นั่นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ว่าคำว่า Soft Power นั้นคืออะไร คำว่า Soft Power นั้นยังไม่มีคำแปลไทยอย่างตรงตัว แต่หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่า hard power หรือคำว่าอำนาจ ซึ่งเราสามารถเห็นได้จากสถานการณ์ปัจจุบันในยูเครน ที่มีการใช้อำนาจในทางทหาร หรือในอีกแง่หนึ่ง เราก็จะเห็นการมีบทลงโทษทางเศรษฐกิจ หรือว่า economic sanction ซึ่งหลายท่านอาจคิดว่าอันนี้คือ soft power แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ โจเซฟ ไนเป็นคนแรก ๆ ของโลกที่พูดถึงคำว่า hard power และ soft power hard power นั่นคือความสามารถที่จะโน้มน้าวผู้ใดผู้หนึ่ง ให้กระทำในทางตรงกันข้ามกับที่เขาได้มีการวางแผนหรือเตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรก ในทางตรงกันข้าม soft power คือความสามารถในการทำให้ผู้อื่นทำสิ่งที่เราประสงค์ให้อยากเกิดขึ้น หากพูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ อำนาจอย่างแรกหรือ hard power จะเป็นอำนาจที่เน้นการบังคับหรือ coercion ส่วนอำนาจในอย่างที่ 2 นั่นคือ soft power ที่จะเน้นการดึงดูดใจหรือว่า attraction ซึ่งนายได้มองคำว่า soft power นั้นไว้ในทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งหากมองในอีกมุมหนึ่ง ระหว่าง hard power ปะทะกับ soft power นั่นก็คือ hard power คืออำนาจในการทหาร และ soft power คืออำนาจในความคิด ไอเดีย และความร่วมมือ ซึ่งนายก็ได้แบ่ง 3 เสาหลักของคำว่า soft power หรือว่า three pillar of soft power นั่นก็คืออย่างที่ 1 คือคุณค่าทางการเมืองหรือว่า political value อย่างที่ 2 วัฒนธรรมหรือว่า culture และอย่างที่ 3 คือนโยบายต่างประเทศหรือว่า foreign policy soft power สามารถแบ่งเป็นกลุ่มดัชนีได้ทั้งหมด 6 กลุ่มใหญ่ๆ 1. ดิจิทัลหรือโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล และการทูตดิจิทัล อย่างที่ 2 วัฒนธรรมหรือ culture คือการนำวัฒนธรรมแบบป๊อปและวัฒนธรรมขั้นสูงเข้าสู่กระแสโลก อย่างที่ 3 enterprise คือความน่าดึงดูดของโมเดลธุรกิจในต่างประเทศ ระบบเศรษฐกิจแบบเปิด และนวัตกรรม อย่างที่ 4 การศึกษาหรือว่า education คืออำนาจในการดึงดูด นักเรียนต่างประเทศเพื่อที่จะเข้าไปเรียนองค์ความรู้ของชาตินั้นๆ อย่างที่ 5 คือ engagement หรือการทูตในระดับนานาชาติ และอย่างที่ 6 government คือการยึดหลักเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน ประชาธิปไตย และคุณภาพของสถาบันทางการเมือง นั่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประเทศไหนมีอิทธิพลใน Soft Power มากที่สุดในโลก จากรายงานของ Brand Finance Global Soft Power Index ในปี 2022 ได้บอกว่า 5 อันดับประเทศที่มีอิทธิพลทางด้าน Soft Power มากที่สุดในโลก นั่นก็คือ 1. สหรัฐอเมริกา 2. สหราชอาณาจักร 3. เยอรมนี 4. ประเทศจีน และ 5 ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าประเทศเหล่านี้มีความโดดเด่นทางด้าน Soft Power อย่างไร หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดไม่ถึงว่าสหรัฐอเมริกามีอิทธิพลอย่างไรต่อชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งในตอนนี้แพลตฟอร์มที่ทุกท่านรับชมเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็เป็นอีกหนึ่ง Soft Power ที่ทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งอิทธิพลมาถึงตัวเรา หรือนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Apple หรือว่า Amazon Google Facebook อื่น ๆ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันเนี่ยก็ถือว่าเป็น Soft Power อย่างหนึ่ง ที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา และอีกประเทศหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทย นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น ที่มีความใกล้ตัวกับเรามากๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร การใช้ชีวิต หรือว่าการแต่งตัวต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งอีกประเทศที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้ ที่ถูกจัดอันดับอยู่ใน Global Soft Power Index อยู่ในลำดับที่ 12 ซึ่งประเทศนี้ทรงอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเราหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์แดจังกึมที่เป็นซีรีส์เรื่องแรก ที่ทำให้พวกเราได้เห็นวัฒนธรรมของประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร ซึ่งทำให้เราได้รู้จักกิมจิ ที่เป็นอาหารที่หลายท่านได้ชื่นชอบในปัจจุบัน และนอกจากนี้ในอุตสาหกรรมบันเทิงของประเทศเกาหลี ก็ยังมีวง K-POP ไม่ว่าจะเป็นวง BTS หรือว่า Blackpink ซึ่งได้รับความนิยมจากคนไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก และวงเหล่านี้สามารถนำรายได้มหาศาลกลับเข้าสู่ประเทศเกาหลี และหลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยนั้นได้ถูกจัดอันดับอยู่ใน Global Soft Power Index ในอันดับที่เท่าไหร่ โดยในปี 2022 ประเทศไทยได้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 35 ในผู้ที่ทรงอิทธิพลทางด้าน Soft Power มากที่สุดในโลก โดยสิ่งที่ทำให้ทรงอิทธิพลทางด้าน Soft Power ของประเทศไทย นั่นก็คืออาหารที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นส้มตำต้มยำกุ้ง หรือว่าผัดไทย ที่ชาวต่างชาติต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี และชื่นชอบที่จะรับประทานอาหารเหล่านี้ นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากฮอลลีวูดหรือที่อื่น ๆ ที่เข้ามาถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้เห็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างงดงาม รวมถึงระบบนิเวศ ที่มีความอุดมสมบูรณ์และทำให้อยากเข้ามาท่องเที่ยว รวมมาถึงเข้ามาทดลองชิมอาหารไทยที่เพื่อนๆ น่าจะชอบทานเหมือนกัน หรือเพื่อนๆ คิดว่าประเทศไทยมีอิทธิพลทางด้าน Soft Power อย่างไร ลองมาคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้นะครับ หากทุกๆ คนสนใจที่จะสร้าง Soft Power ไทยให้ดังไปทั่วโลก ตอนนี้ NIA มีโครงการ Thailand Content Lab ที่จะเป็นห้องทดลองเพื่อสร้างนวัตกรรมคอนเทนต์ไทยให้ดังไปในระดับโลก โดยที่จะช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ตั้งต้น หรือว่า Minimum Value Product ตามที่โจทย์การส่งออกของประเทศไทย เพื่อให้มีผลกระทบทางเศรษฐกิจระดับโลก โดยโครงการนี้จะเป็นการทดลองเพื่อหาสินค้าทางวัฒนธรรม ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งในปี 2565 นี้ โครงการนี้จะเปิดใน 4 ธีมหลักๆ นั่นก็คือ 1. Film Creation Lab 2. Broadcasting Creation Lab 3. Music Creation Lab และ 4. Game Creation Lab ซึ่งในแต่ละ lab ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมา mentor ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการแบบ one on one รวมไปถึงการจัดแสดงผลงานผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่ได้รับความนิยมภายในประเทศไทย โดยที่ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารโครงการ Thailand Content Lab ได้ที่ Facebook Thailand Content Lab Facebook Startup Thailand และ Facebook NIA ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NIA Channel ของเรานะครับ